สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวนะคะทักทายเสาร์วันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาครึ่งทางของ อ่า เดือนแล้วเนาะค่ะ สำหรับคนที่เตรียมตัวเกษียณก็โอ้ยนับมือถอยหลังนะได้คุณครูก็เตรียมจัดงานให้เพิ่นก็ยุ่งยากก็ บางคนก็ดีใจนะเนาะสิเพิ่นสิได้ไปพักผ่อนนะคะก็อาจจะใจหายในการทำงานเพราะว่าเคยตื่นขึ้นมาแล้วก็มาทำงานเนาะ เห็นเมื่อวานไปเบิ่งเตรียมตัวท่าเบิ่งหมอลำป๊าดน้ำท่วม <laughs> กบเขียด กบเขียดอึ่งอ่างร้องระงมนะคะร้องระงมเลยเนาะเออให้เพิ่นมาเบิ่งคอนเสิร์ตก็ต้องหยุดพักไปเนาะค่ะ ก็เสียดายบ่เสียดายอยู่แล้วก็เห็นใจทั้งผู้จัดทั้งผู้แสดงนะคะก็เสียหายไปอันนี้ก็เฮาก็จักสิว่าจั่งใดเนาะหลีกเลี่ยงบ่ได้มันก็เป็นอ่าธรรมชาติเนาะฝนตกฤดูฝนก็ต้องทำใจเตรียมการไว้อยู่แล้วเนาะว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ก็บ่เป็นหยังก็ไว้โอกาสหน้าจั่งเจอกันใหม่ เห็นอ่าน้องฮักแพงเพิ่นไลฟ์สดก็เข้าไปเบิ่ง จอบจอบเด้อค่ะสามารถสวัสดีครูแม่เหมียวที่แอบอยู่ก็ได้ <laughs> ว่าเข้าไปเบิ่งเนาะคันไปปรากฏตัวก็เดี๋ยวทักทายบ่ครบบ่ถ้วนแต่ว่าก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นไลฟ์สดอยู่ในรถบ่ได้อยู่ไสที่เพิ่นไปพ่อแม่ เอฟ ซี มาให้กำลังใจโอ้ยพัน สองพันคนพันกว่าคนเนาะเกือบ สองพัน คน ก็เห็นแล้วก็มีอ่าโพสต์โพสต์หนึ่งมาบอกว่ามีอันมาลัยกำลังใจนะคะ เจ็ดพัน กว่าบาท นี่แสดงให้เห็นเลยเนาะถึงแม้จะบ่มีการแสดงความฮักแพงของพ่อแม่ศิลปินนี่ก็ยังมีต่อน้องฮักแพงนี่โอ้บ่ได้บ่ได้ขาดสายล้นหลามทุกมื้อทุกวันนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่น้องฮักแพงจะต้องรักษาสิ่งนี้ไว้นะคะสร้างตัวตนความน่าฮัก ความเป็นหยังก็เอกลักษณ์ ของตัวเองนะคะถ่ายทอดออกมาให้เพิ่นเห็นให้อาศัยความจริงใจ เนาะค่ะของพ่อๆแม่ๆเพิ่นมีต่อฮักแพงเพราะฉะนั้นฮักแพงก็ต้องแสดงความจริงใจแสดงความฮักต่อเพิ่นนะคะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ก็จะได้ติดตามแล้วก็ อ่าให้กำลังใจตลอดถึงแม้จะมีดราม่าหยังลงมานะคะเกาะกำแพงตัวนี้มันก็จะแข็งแกร่งนะคะคุณครูเคยเห็นนะคะตั้งแต่สมัยแรกๆที่เขามาเบิ่งหมอลำเห็นดราม่าแม้กระทั่งอ่าน้องอุ๋งอิ๋งเองนะคะเขามาที่แรกๆก็ดราม่าเนาะหลายๆเรื่องเฮ็ดจั่งใดก็ผิด เฮ็ดจั่งใดก็ผิดแม่นบ่นั่นนี่รูปลักษณ์รูปอ่าหยังเกาะเรื่องกับอ่าร่างกายของเพิ่นเรื่องของการนั่นการนี่ของเพิ่นโอ้หลายๆเนาะอันนี้เราเราเว้าถึงแม้กระทั่งหยังก็สิยกพัดลมใส่กันแต่กี้ก็แม่นบ่ <laughs> ก็ก็เว้าให้ มานะก็คือกันเสยผมก็ผิดนั่งก็ผิดกินหลายก็ผิดนะคะแต่ทุกทุกมื้อนี้ก็คือก้าวข้ามจุดนั้นแล้ว ความดังความปังก็สิตามมาแล้วก็เราก็ต้องรักษา หยังเกาะคุณงามความดีของเราในการเป็นตัวตนของเราไว้ ใน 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 ให้เป็น เพื่อเป็นการครองใจพ่อแม่ เอฟ ซี และที่สำคัญก็คือพัฒนาเจ้าของ เฮ็ดผลงานที่ดี ที่ดีแล้วก็เบิ่งแล้วประทับใจ ให้คิดเสมอว่าเราน่ะคือศิลปินอยู่ด้านหน้าเวที เราก็จะต้องแสดงผลงานออกมาให้เต็มที่ เต็มจริตของเราให้มันเหมาะสมแม่นบ่ ถึงบทโศกก็ต้องโศก ถึงบทเริง เริงร่า ร่าเริง เราก็ต้องเต็มที่ให้ทุกคนเบิ่งแล้วต้องยิ้ม ต้องมีความสุข ถึงบทเศร้าเราก็ต้องเศร้านะคะ นี่คือการถึงบทถึงบาทให้เราได้เบิ่งได้เห็นเนาะ คุณครูก็เชื่อว่าน้องฮักแพงต้องก้าวข้ามจุดเหล่านี้ได้ เพราะว่ามีกำแพงที่เป็นเกราะกำบังจากพ่อๆแม่ เอฟ ซี นี่เฮ็ดให้ อ่า น้องฮักแพงได้แข็งแกร่ง ให้กำลังใจน้องโซเฟียเด้อ ไปเบิ่งเพิ่นนอนหลับอุตุอยู่ มื้อนี้ก็คือสิไปโรงเรียนเนาะ เดินทางไกล สุดยอดของคุณแม่ก็ต้องยกให้แม่พวงเนาะ เดินทางไกล หกร้อย กว่ากิโลนะ เพื่อจะถึงบ้านร้อยเอ็ด ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ดีใจไปให้กำลังใจเพิ่นใต้ อ่า อิหยังเกาะ ใต้อิหยังเกาะ ใต้โพสต์เพิ่นเนาะค่ะว่าเป็นแบบใดก็สู้ๆน้องโซเฟีย คนสิดัง คนสิปังต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง มื้อใดถึงเวลาของเรามีเวลาที่พอเหมาะ ความดังความปังของโซเฟียก็จะตามมาคือกันกับคนอื่นๆ สำหรับมานะเนาะ ก็ไปแอบจอบเบิ่งเพิ่นไลฟ์สดแหน่ เพิ่นฝึกซ้อมการร้องเพลงแหน่ รอลุ้นนะคะ รอลุ้นรอฟังว่าสิมีโชว์เดี่ยวหยังบ่ <laughs> อยากเบิ่งเดี่ยวๆของเพิ่นนะคะ ว่ามีสิ อ่า สิเป็นแบบใด ร้องเพลงม่วนส่ำใดนะคะ ก็อยากเห็นบรรยากาศตรงนั้น ก็รอเบิ่งว่าเปิดฤดูกาลนี้ บักหล้ามานะน้อยของคุณครูสิร้องเพลง อ่า แบบใด มีเพลง อ่า เดี่ยวหรือว่ามีโชว์เดี่ยวอิหยังแหน่ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเฝ้าเบิ่งแล้วก็เฝ้าติดตาม ดีใจนำซุผู้ซุคนที่มีผลงานที่โดดเด่น น้องฟ้าใสก็คือกันเนาะ อ่า เป็นคนที่มีเอกลักษณ์พรสวรรค์ของเจ้าของที่ติดตาโตมาก็คือการร้องเพลง การมีเสียงที่ดีทรงพลัง มีรูปร่างหน้าตาที่ดี อ่า หยังเกาะ หา อ่า จุดเด่นของเจ้าของให้ได้ ให้เห็น ให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เห็น บ่โดนบ่นานครูก็เชื่อว่าความดังความปังก็สิเคียงคู่เคียงข้างกันไปกับศิลปินที่เพิ่นดังๆ ครูเชื่อว่าจั่งซั้นเนาะ น้องเนเน่นะคะ พวกนี้ก็มีความน่ารักนะคะ ศิลปินพี่ป๋อมแป๋มซี้เนาะค่ะ อ่า การแสดงต่างๆ หลายๆคนบอกว่ามันบ่เหมาะสม แต่เราต้องคิดว่าเดะ ถ้าเกิดเราได้เป็นศิลปินแล้ว ถ้าเกิดให้เรา อั่น ร้องไห้เฮ็ดฮือๆๆซื่อๆมันบ่สมบทบาท มันก็ต้องมีน้ำตา บีบน้ำตา มีน้ำเสียงแม่นบ่คะ ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็แสดงเพลงเต้น เพลงโชว์ เพลงดื้อดื้อ เด้งหน้าเด้งหลัง มันก็จำเป็นต้องเฮ็ดเดะ สิมายืน อั่น ยืนนิ่งนิ่งอยู่ โอ๊ย ก็สิมี เอฟ ซี บ่กี่คนดอกที่จะเบิ่ง ทุกคนก็ต้องวิ วิเคราะห์วิจารณ์ไปล่ะเนาะว่า โอ๊ย เพลงเต้นก็มายืนซื่อซื่อยืนเคารพธงชาติอยู่ <laughs> ก็บ่แม่นแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจจริต เข้าใจบทบาท เหมือนคุณครูนี่ล่ะ ตอนอยู่ทำงานอยู่ห้องเนาะ สอนหนังสือก็บทบาทเป็นครูก็ต้องมีดุบ้าง มีร้ายบ้าง แล้วก็สอนให้ทุกคนเข้าใจ ในห้องประชุมเป็นนักวิชาการเราก็ต้องทรงมาดทรงท่านะคะ วางแผนสิมาเว้าเล่นเว้าหัว หัวเราะคิกๆคักๆแบบนี้ ความน่าเชื่อถือมันก็สิบ่มี เพราะฉะนั้นมาเว้าเรื่องหมอลำก็ต้องเว้าม่วนม่วน สิมาเว้าเป็นหลักการเป็นวิชาการก็สิบ่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาฟังครูคือกันเดะแม่นบ่ มีผลงานเพลงอันหนึ่งเด้อฝากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ไปฟังแหน่ ผลงานเพลงก็คือเป็นเพลง อ่า น้องพู่กันกับน้องแมงปอที่มุกวรพงษ์เพิ่นแต่งไว้นานแล้วล่ะ ต่อตั้งแต่เรื่องการเมืองพู้นล่ะ พอดีมันมันประจวบเหมาะเข้ากับบทเพลงของสองคนนี้ในช่วงเวลานี้ก็คือเพลง อ่า ถอยคนละก้าวที่ปล่อยมื้อเช้านี้ แล้วก็เพลง อ่า ขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ที่ที่แต่งให้น้องแมงปอกับน้องพู่กัน ที่เพิ่นอยู่ในช่วงของ อ่า ประสบปัญหาทางชีวิตของทางครอบครัวของเพิ่นนะคะ ก็อยากให้กำลังใจ หลายหลายคนก็ต้องติดตาม ครูเชื่อว่าพ่อแม่ เอฟ ซี ติดตามเรื่องน้องพู่กัน อ่า น้องแมงปอนี่แน่นอนเลยนะคะ หลายหลายคนสงสารร้องไห้ท่วมจอเหมือนกัน จอหยังจอโทรศัพท์ว่าซั้นนะคะ ก็ไปฟังเบิ่งเด้อค่ะ ฝากติดตามตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันมีผลงานเพลงที่เราแต่งไว้เรื่อยๆ แต่ว่าเมื่อก่อนปล่อยออกมาอาจจะบ่ดังบ่ปัง เพราะมันก็บ่ถูกจังหวะบ่ถูกโอกาสคือกัน เมื่อถูกจังหวะเมื่อถูกโอกาสนะคะ เพลงตัวนี้ก็คือมีคนเข้ามาฟังแล้วก็ให้กำลังใจว่าเป็นเพลงที่เพราะกินใจ อินเทรนด์ทันสมัยจริงๆ เพลงนี้แต่งมาได้สักประมาณ อ่า ปีหนึ่งอะได้ปี เป็นปีปีกว่าๆแล้วล่ะนะคะ ก็เลยเอามาเปิดอีกสักครั้งหนึ่งให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้ลองฟังเบิ่งเพื่อให้กำลังใจหนุ่มสาวคู่คู่รักวัยอ่อนวัยวัยรุ่นเนาะค่ะ ก็กว่าจะฝ่าฟันมาเป็นผู้ใหญ่ที่เติบโตขึ้นมาแล้ว คืออย่างพวกเราที่มีสติสัมปชัญญะรู้ผิดรู้ชอบ แล้วก็สามารถดูแลเจ้าของได้ก็ต้องก้าวผ่านทุกอย่าง เขาเจ้ายังเป็นเด็กน้อยเราก็ต้องให้กำลังใจนะคะ ชื่นชมในความ อ่า ฮักแพงครอบครัวของเพิ่นนะคะ อ่า ฮักแพงครอบครัวคือทุกคนน่ะบ่ได้คิดใส่ใจเจ้าของแต่คิดถึงพ่อถึงแม่นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เกิดแบบนี้มา อ่า ออกรายการโหนกระแสน้อยน้อยน้อยรายการนะคะ ที่คนจะเห็นใจ เอาฝากติดตามโชคดีมีชัยหมานหมานแม่นบ่คะมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็หมานหมานมีกำลังใจทำงานอย่างมีความสุขซุมื้อซุมื้อทักทายกับคุณครูไว้เพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ